ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งวันนี้ผมก็มีพระมา แบ่งให้ชมนะครับแนะนำ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมแล้วก็หาได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับก็คือพระหลวงพ่อทวด พิมพ์ใหญ่นะครับปีศูนย์สอง รุ่นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ เป็นเนื้อว่านผสม ผง นะครับเก้าเจ็ดแล้วก็ผงบางขุนพรหม นะครับ จัดสร้างในปีศูนย์สองนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ตามประวัติการจัดสร้างนะครับก็สร้างโดยจอมพลสฤษฏ์นะครับ สร้างตามแบบฉบับแบบฉบับของวัดช้างให้นะครับ แต่ว่าจะมีมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมส่วนที่หักชำรุด นะครับที่ว่าท่านจอมพลสฤษฏ์ได้เก็บไว้นะครับ จากการที่ว่าเป็นผู้บรรจุกุ เป็นผู้เปิดกุนะ ส่งไปทางรถไฟนะครับ ให้ที่วัดช้างให้ นะครับก็พอสร้างเสร็จก็ พระเกือบทั้งหมดได้ส่งไปให้จอมพลสฤษฏ์เพื่อแจกจ่ายทหาร เหลือไว้ ไม่มากนะครับให้อาจารย์ทิมแจกไม่กี่องค์ จึงทำให้คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ นะครับแต่คนที่รู้นี่ก็คือ มีเท่าไหร่ก็เก็บ พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับแกะพิมพ์ใหม่ รุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยก็คือ อ ท่านจอมพลสฤษดิ์นะครับ ท่านให้ทหารฝรั่งเศสนำไปให้ประธานาธิบดีประธานาธิบดีชาร์ลเดอโกลฝรั่งเศสบูชาติดตัว แล้วก็ ปลอดภัยนะครับรอดพ้นจากการลอบสังหารหลายต่อหลายครั้งนะครับ รุ่นนี้ก็ จึง ใช้แทน วัดช้างให้ได้เลยนะครับ ก็จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ พิมพ์กลางพิมพ์พระรอดนะครับแต่ละพิมพ์ก็ จะมีตำหนิแยกย่อยออกไปอีกนิดหน่อยนะครับ เนื้อหาค่อนข้างสวยนะครับ จำนวนสร้างก็ น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อยสอง ตามจำนวนปีเลยนะครับ โอเคมาดูรายละเอียดนะครับ พิมพ์ทรงมีเอกลักษณ์นะครับ องค์นี้ได้จมูกโด่งมีเม็ดตาชัดเจนติดปากติดไหล่สวยครับ พิมพ์ทรงแขนก็ชัดเจนลึก คม จีวรเป็นหลิวคมชัดนะครับ จะมีเม็ดบางขุนพรหมเยอะนะครับตรงนี้ ติดมาเยอะ นะครับเม็ดขาว เป็นไขว่านขึ้นธรรมชาตินะครับ ผสมว่านดินกากยายักษ์ มีเม็ด ดำเม็ดน้ำตาลเม็ดแดง มีแร่มีชิ้นส่วนบางขุนพรหมนะครับองค์นี้เม็ดค่อนข้างใหญ่เลย เนื้อหาเป็นธรรมชาติดีครับ ด้านหลังด้านหลังก็ปั๊มวอลอนะครับ สวยงามหายากมาก ปีศูนย์สองนะครับ สวยงามครับ องค์นี้ปั๊มได้คมชัดนะครับ หายากครับหายากมากรุ่นนี้ พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ครับชิ้นส่วนบางขุนพรหมเม็ดขาวๆ โอเคฝากไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวมีอะไร ดีๆเดี๋ยวมาแบ่งกันชมอีก